สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นรุ่น iPhone i11 อาการก็คือทำตกมาแล้วก็จอแตกนะครับ จอแตกบริเวณตรงนี้ด้านล่างเนี่ยครับ จะเห็นสีขาวๆ สีของจอที่มันแตกด้านในนะครับ ตรงนี้ด้านใน ของจอมุมขวาล่างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าหลังจากที่เปลี่ยนจอไปเนี่ย สามารถใช้งานได้ไหมนะครับ หน้าจอสามารถเลื่อนได้นะครับ ใช้ตัว Active Touch นี่แหละครับ เป็นตัวทดสอบ เราก็ทำการเลื่อนไปให้ทั่วหน้าจอ เพื่อดูว่ามันสามารถสัมผัสได้นะครับ นี่ครับ เลื่อนไปทั่วหน้าจอ สามารถสัมผัสได้นะครับ หน้าจอ จอที่เปลี่ยนกับทางร้านจะมี Two Tone นะครับ เปิดปิดได้ใช้งานได้ Two Tone ครับ แล้วก็เพิ่มแสงลดแสงเนี่ยครับ เพิ่มแสงลดแสงได้ คุณภาพของหน้าจอตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ลองทดสอบ นี่ลูกค้าเขาตั้งโหมดมืดไว้ เดี๋ยวปรับให้เป็นโหมดสว่าง เนี่ยครับ สีของหน้าจอที่เปลี่ยนไป ได้ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปทดสอบปุ่ม ปุ่มลดเสียงกดได้นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้ครับ ตัวสั่นทำงานครับ เครื่องสั่นครับ ปุ่มล็อกหน้าจอ กดได้ครับ ตอนนี้ผมใส่สแกนหน้าของผมไว้อยู่นะครับ สแกนหน้า อ่า ปลดล็อกแล้วนะครับ จะทดสอบสแกนหน้าอีกทีหนึ่งตั้งค่ารูปลักษณ์นะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวผมจะสแกนหน้านะครับมันต้องออกมาตั้งค่าข้างนอกนะครับ เพราะว่าบริเวณกล้องอ่ะสแกนสำเร็จแล้วนะครับ ครั้งที่หนึ่งเดี๋ยวผมสแกนครั้งต่อไป เนี่ยครับ สแกนได้นะครับ เนี่ย สแกนหน้าสำเร็จแล้ว เนี่ยครับ โอเค ต่อไปนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะครับวิดีโอรูปถ่ายบุคคลเนี่ย รูปภาพ ตัวซูม ตัว วาย ฮัลโหล ทดสอบวิดีโอกล้องหลัง หนึ่ง สอง สาม วิดีโอกล้องหลังใช้งานได้ไหม ไมโครโฟน ลำโพง ใช้งานได้ไหม ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้า ฮัลโหลทดสอบวิดีโอกล้องหน้า หนึ่ง สอง สาม วิดีโอกล้องหน้าใช้งานได้ไหม ไมโครโฟน ลำโพงใช้งานได้ไหม ฮัลโหลเช็คเช็ค อ่า แล้วเราก็ลองทดสอบฟังดูครับ
กล้องหน้าหนึ่งสองสามวิดีโอกล้องหน้าใช้งานได้ไหมไมโครโฟนลำโพงใช้งาน
ใช้งานได้นะครับ กล้องหลัง
ฮัลโหลทดสอบวิดีโอกล้องหลังหนึ่งสองสามวิดีโอกล้องหลังใช้งานได้ไหมไมโครโฟนลำโพงใช้งานได้ไหมฮัลโหล
ใช้งานได้นะครับ ต่อไปครับ ตัวแอปบันทึกเสียงไมโครโฟนด้านล่าง ฮัลโหลทดสอบบันทึกเสียงไมโครโฟนด้านล่าง ทดสอบลำโพงใช้งานได้ไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็ค
ฮัลโหลทดสอบบันทึกเสียงไมโครโฟนด้านล่างทดสอบลำโพงใช้งานได้ไหม
ใช้งานได้นะครับ ตัวแฟลช ตัวแฟลชด้านหลังก็ใช้งานได้ แล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบซิมหน่อย ผมยังไม่ได้เตรียมซิมไว้นะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาซิมออกมาก่อน เพราะว่าผมเอาซิมไปทดสอบกับเครื่องอื่นอยู่นะครับ vivo ปลดรายเดือน ซิมร้าน เดี๋ยวขอซิมร้านมาทดสอบอ่าเดี๋ยวทดสอบซิมแล้วก็เรียบร้อยครับ ส่งกลับคืนลูกค้าใส่ซิม เครื่องลูกค้าไม่มีซิมมานะครับ ก็เลยจะเอาซิมร้านลอง อ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับอ่า ซิมขึ้นแล้ว ดูตรงนี้ นี่นะครับ ซิมเป็นซิม เอ เอส นะครับ สัญญาณขึ้นเต็มเลย แล้วก็ Wi-Fi เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ร้านนะครับ ผมลืมชาร์จแบตให้ดู อ่า เดี๋ยวชาร์จแบตให้ดูนะครับ เพราะว่าผมชาร์จแบตทิ้งไว้ น่าจะเต็มแล้วนะครับ เนี่ย เสียบ อ่า เสียบใส่ชาร์จแบต ชาร์จแบตเข้านะครับ ไฟเข้า ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้ผมถอดใส่อีกทีหนึ่งนะครับ ชาร์จไฟได้นะครับ ชาร์จไฟเข้า โอเคครับ เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวก็ส่งคืนลูกค้านะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลย Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือ ขอบคุณมากครับ เออ ก่อนไป ผมโทรก่อน <laughs> เมื่อกี้ใส่ซิมแล้วลืมโทรนะ อันนี้โทร
บริการยกเลิก เอส เอ็ม เอส ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ
ลำโพงดังนะครับ
เลิก เอส เอ็ม
อันนี้เซ็นเซอร์ด้านบนครับ
ไปกดหนึ่ง
ลำโพงด้านบน
เอส เอ็ม เอส ที่ถูกคิดเงิน เช่น ข่าว ดูดวง และอื่นๆ
เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ขอบคุณมากครับ